เฮ้ยเราได้อันนี้มา
หินเหล็กไฟเหรอ ว้าย
โอ๊ยโอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมเคเคกับพี่ขวัญ
<chuckles>
KNcrazy
ฮะ ฮะ เคนเคซี่ค่ะ
อะไร
ก็เมื่อกี้ไม่ได้ยินคำว่าซี่
<laughs> วันนี้นะครับเราอยู่กัน Minecraft ปะทะบอสนั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว Minecraft ลักกี้บล็อก ปะทะบอส
ใช่ซึ่งบอสของเราในวันนี้เนี่ยไม่ได้มาจากการ์ตูนนะครับผมเพราะว่าพี่ไม่รู้จักการ์ตูนเรื่องอะไรมาแล้วนะ <laughs>
<chuckles> อ๋อ
แล้วก็ช่วงนี้แบบว่าไม่รู้ว่ามีการ์ตูนอะไรกำลังฮอตฮิตหรือว่าน้องๆอยากให้เอาการ์ตูนเรื่องไหนตัวละครอะไรลองคอมเมนต์มาได้ยกเว้นพระพุทธเจ้านะครับผมไม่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 ดีนะไม่ดีนะ
<chuckles>
อ่ะโอเคครับผมซึ่งบอสที่เราจะมาสู้ในวันนี้นั่นก็คือ
คือ เขาเห็นแล้วแหละ
ซาลาแมนเดอร
น้อง Salamander หน้าตาน่ารัก
์ ใช่
กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
เนื่องจากว่าเราเล่นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด แล้วเราเห็นแบบ Salamander น่ารักก็เลยแบบเอ้ยอยากลองสู้กับ
ใช
Salamander ดูนะครับ เดี๋ยว
่
คราวหน้าอาจจะเป็นปลาหมึกเรืองแสงไหม
น้องน่ารักมากเลยอ่ะดูโอ้ยแต่เขาไม่กล้าตีน้องเลยดูหน้าตาน้องดี
เออเรา หน้าเหมือน
เฮ้ย มั่วจริง
<laughs> โอเคครับผมมาวันนี้เราจะใช้ Lucky Block Diamond Wolf ในการสู้กับน้องนะครับผมซึ่ง Lucky Block นี้ไม่รู้เก่งหรือเปล่านะลืมไปแล้วคือแบบเล่นหลายกล่องวนไปวนมาแล้วมันลืมอ่ะทุกคน
ๆใช่แล้ว ก็น่าจะพอสู้ไหวอยู่แหละมั้ง
ต้องดูว่าพี่ขวัญอ่ะปรับ Salamander ไปเก่งแค่ไหน
<chuckles> เก่ง ว้าย
อู้
เอ
ตาย้
ย เกือบตายแล้วไหม่ล่ะ
ปลาหมึกโต๊ะเอ็นชาน
แต่ถ้าเราไม่ได้ของดีเลยนี่ก็ซวย อ้า
อันนี้อะไรนะ Obsidian เราจะพูดแบบสำเนียงซิรินะ
ทำไม ทำไมต้องสำเนียงสิริ
ไม่ได้อะไรเลย
ทำไมต้องสำเนียงสิริเหรอครับ
ได้ Diamond Wolf
เฮ้ย ทำไมไม่ได้อะไรเลยอะ
Crystal Totem of Elon
ถ้าเราไม่ได้ดาบเลยนี่เราสู้ไม่ได้เลยนะเนี่ย
ปึ๊บ
ถามจริง
ได้ไอ้นี่มา Bedrock <laughs> พุชอุ้ย
กล่องเงียบกรุบกรุบอะเฮ้ย เฮ้ย
เงียบกรุบกรุบปุ๊บปุ๊บ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยได้เหรียญมา
เหรียญหนอเหรียญมันเอาไป
เหรียญ
โอ้โห โอ้โห
เหรียญไปทำอะไรได้อู้โอ้ยเอ้ยจะปิดดิ
วูฟดากอนโอ้โห
ปิดดิ
โอ้โห
คิว โอ คิว โอ คิว โอ
คิวออไม่ได้เว้ย มั่ว
อ่า
<chuckles> คิวออเดี๋ยวนะ แล้วน้องอยู่ปะเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก็เกิดหรือเปล่า
น้องตาย เออ น้องก็ตายด้วย <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวก็เกิดไม่ใช่เหรอ
ใช่
อุ้ยดาบ lightsaber ยี่สิบแปด damage
Lightsaber เฮ้ย แปด damage ก็ได้อยู่นะ
Diamond Wolf
นี่ยังไม่ได้ดาบเลย
ยี่สิบแปด
อุ้ย
ยี่สิบแปด
ได้ totem wolf crystal
ได้นานแล้วจ้ะเพิ่งได้เหรอ
เฮ้ย เพิ่งได้จาก อุ้ย อุ้ย ได้เพชรมาทุกคน
โอ้ Diamond Wolf เพชรหรือเปล่า
ใช่ใช่ diamond wolf เพชร แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่าบล็อกเหรอ diamond wolf diamond เอาง่ายๆว่ามันก็น่าจะ craft ชุดได้แหละ คิดว่านะ
อ่าฮะ
อือฮึ
ปึ๊บ
เฮ้ย
อุ้ย
สวัสดีน้องหมู
อุ้ย ดาบหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด Diamond Wolf Dragon Killer
โห โหดเกิน โหดเกินอุ้ย
อุ้ย สลามบอก
ทำไมพี่ไม่เห็นเปิดได้ดาบบ้างเลยนะ
กระจอก
ระวัง creeper อุ้ยอุ้ย
กระจอก กระจอก
แต่ว่าเราได้เป็นหินเหล็กไฟเหรอ
อุ้ย เฮ้ยเราได้นี้มา
ว้าย
โอ๊ย
โดนระเบิด โดนระเบิดตาย
เธอเราได้นี้มา ฟอร์ดไหนอ่ะฟอร์ดไหนอ่ะ
อ๋อ อุ้ย อุ้ย แรง แรง แรง
บัตเตอร์ซอส
ทำไมเธอมีแต่ดาบดีๆ
บัต
ทำไมเขาไม่เห็นมีดาบกับเขาบ้างเลยนี้
มันแค่ยี่สิบ damage เองเฮ้ยนี่หนังสือสีฟ้าคืออะไร
ก็ยี่สิบ damage ก็ยังจริงอะ
หนังสือ Diamond Book
ก็คือหนังสือธรรมดา เฮ้ย ชุดเกาะ ชุดเกาะเพชร เอ็น เอ้ย ไม่ใช่เกาะเพชร เกาะทอง ว้าย
โอ้ยโอ้ยทำไมอ่ะตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยอ๋อ
ว้า ยนี่มันประเทืองนี่หว่า
อ๋ออ๋อแล้วทำไมไม่ทำอะไรสักอย่างล่ะมันแต่ให้มันตีนะเฮ้ย
ปิดแล้ว อ่ะ
เฮ้ยไอแมวเล่า อ๋อเขาไม่ทำเซตด้วยนะ
เอมาโร ว้าย
เขาเป็นอะไรเขาไม่ทำเซตผมงงเขามากเลยครับ
ก็ผมทับตายอยู่ คุณให้ผมทำทีละอย่างเดี๋ยวผมทำได้แค่บางอย่าง
แทนที่จะ
ฮัลโหล
ทำไมไม่ทำเซตก่อนแล้วค่อยทับคิวทับคิวเอาตัวรอดเพียวๆนิสัยไม่ด
ผมไม่ได้มีสิบมือ ไม่รู้ โอ้ยติดพิษโอ้ยติดพิษ
ี ปิด monster สิโว้ย
ไม่ปิด ลำไยให้มันไปตี หมันไส้
โอ้ยโอ้ยฟอร์จูนัสบ็อกคัทคืออะไรเออเออ
ไหนทุกคนเราสามารถ enchant lucky block เรา
โอ้ โอ้ my god โอ้
ได้ปะ
my god เออเออเออ
ไม่ได้ enchant บวก ไม่บวกไม่ได้
เออ ได้อะไรหรือเปล่าเมื่อกี้เราตายก่อน
เออ ได้ระเบิด ได้ระเบิด
แล้วทำไมเราเรามีเอฟเฟกต์แบบ
รุนแรงรุนแรงมากเลย
ตก slow เมื่อกี้ คืออะไร
ใช่เขาก็มี เขาก็มี เขาก็มี
ตอนนี้ตายแล้วไอ้ตอนนี้ไม่มีแล้วเมื่อกี้ยังมีอยู่เลย หรือว่าเพราะอยู่ใกล้เธอ
ตอนนี้เขายังมีอยู่
อาจจะเพราะอยู่ใกล้คีเอ็นหรือเปล่า
เนี่ยเขาไม่อยู่ตรงตูดเธอแล้ว เธอก็ต้องได้ดิ ว้าว
อู้
โชคดีสุดๆไปเลยนะ
อ่า
<laughs> โชคดีจริงๆนะ
<laughs>
ไม่ได้โม้ อุ้ย ได้เพชรว่ะ
ว้า ว
ได้เพชรมาอีกแล้วอ่ะ เพชรทอง
เคสอะไร
เพชรทอง เอเมอรัล
เพจกันหยัด
ไม่ไม่
เออ เออเออ
ปิดก่อนแล้วกันอ่ะ
เอออ่ะอุ้ยมันกำลังจะลงหัวคีเอ็นเลยอะ
อุ้ย
เอ้ยอันนี้อะไรอะ
ได้ยา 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 ปาดูซิว่าดีอัพเปล่า
shockwave grenade เคน เราควรจะลองปาดีไหมมันคือระเบิด
ไม่ อย่าเพิ่ง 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 เก็บลูกธนูก่อนอะ
อะ เรามีลูกเดียวอ่ะ
หุย เก็บไว้สู้กับ Salamander ดีกว่าเป้า
เออเอาไฟฟ้าไปช็อตมันเขียนว่า shockwave อ้า
อู้ ได้ diamond อีกแล้ว
มังกรมังกร
โอ้ย <laughs> เขาดวงดีเหมือนกันนะครับเนี่ย คุณโอเคเนี่ย
ใช้ได้ปะล่ะแบบสุดยอด
ดวงใช้ได้เลยอะ
เหลือสามสิบกล่องเธอเหลือกี่กล่อง
อุ๊ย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  ได้ชุดมาแล้วนะ เหลือ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ยี่สิบแปดกล่อง
เป็นบ้านหมา
ไหน ข้างในมีหมาเปล่า
หมาหน้าเทาหมาหน้าน้ำเงิน
ไหนน้องหมา
หมาหน้าวอก
เอ้ย หมาหน้าเท่ดีออก
หมาหน้าวอก
เฮ้ย อ้าว อ้าว The Killer Bunny
เฮ้ยหมาหมากัดกระต่ายหมากัดกระต่าย
เออหมากัดกระต่าย หมาทำดีมากลูก
นี่อะไรอ่ะ Diamond Wolf Hurricane Wither Storm
อุ้ย ขวานขวาน
เฮ้ย
damage สิบหกอุ้ย
เออ Wither
อุ้ย อุ้ย น่ากลัว
เออ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย น่ากลัว มันเป็นดำๆอยู่รอบตัวเธอเหมือน Wither กำลังแบบครอบงำ
มันปลาได้ไหม
อย่าพึ่งเลย ครอบงำจิตใจเธออยู่ แหน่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 มันเลงอยู่แล้วนะ เขาเลงอยู่แล้วนะ
รอก่อน
เฮ้ย
จะวิ่งมาตีเหรอรู้ทันแล้วนะ
ใช่ ใช่ จะวิ่งมาตี
อุ้ยอยู่เมื่อกี้ก็เน็ตหลุดอ่ะในความแบบเทพของพี่พีอะไม่เน็ตหลุดเลยอ่ะ
<chuckles> ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
เก่งเกินนะคนอะไรอ่ะ
ด้วยความกาก อุ๊ย ได้ดาบ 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 ร้อยห้าสิบ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อ้าช่วยด้วย
โอ้โห โอ้โห ดงคิปเปอร์
โอ้ยคนปิดมอเตอร์ได้ก็ไม่ปิดผมละงง
<chuckles> ผมก็อยากแบบให้มันเป็นสีสันอ๋อ
นั่งทำช่วยอะไรอยู่
อ๋อ
จมหน้า
ขำหมอ ขำหมอ เดี๋ยวโดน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 
มันล่วงล่วงลงไปไหนอะ
เดี๋ยวโดน ขำหมอ
ขำว่าคิอ้า
ไม่ต้องพูด
อ้า
น่ะ มันจะแกล้งแหละ มันจะแกล้งแหละ ดูคนเรานะ
เฮ้ย
จำหน้า ผมมีดาบแล้ว ผมไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว
เออ
ผมมีดาบแล้วผมมีดาบแล้ว
แบบอะไร
ผมมีดาบสุดโหด
นี่อะไร
ไม่อยากจะอวด
Cosmic Space เพชรเขามีจัดเลี้ยงอวกาศ
ว้าย มันมาอีกแล้ว
ได้แบบร้อยห้าสิบเอ็ดอีกแล้วอะ
ตายแล้วนะ
เป็นอ๋อ
<chuckles>
ปึ๊บเธอมีอะไรที่อ๋อ
โอ๊ย ยังไม่ทันเปิดเลย มีแต่ความว่างเปล่า ลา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 
มีแต่ความชิบหาย
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยนี่มันปลาเทืองนี่หว่าปึ๊บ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 
โอ๊ยดอกไม้ เราจะสู้น้อง
เฮ้ยอันนี้อะไร
Salamander ได้มินดี้อ่ะอุ๊ย
อันนี้คืออะไรอ่ะริวเคฟคืออะไร
ขวาน damage สามสิบ ก็จัดว่าดีอยู่เด้อ
เหลือเจ็ดกล่องอ่ะเธอเหลือกี่กล่องอ่ะ
สี่กล่องเด้อ
วิ วิธนู
อุ้ยมันยิงได้ปะ
ยิงไม่ได้
ต้องมีลูกธนูสินะ
ไม่มีลูกธนู
มันเขียนว่า Infinity ปะ
ไม่เขียน
ว้าแย่จัง
แต่แล้วว่าธนูกากไว้ infinity
อุ้ยดาบ แป๊บนึงนะ ขอเก็บดาบก่อนได้มั้ย
เหลืออีกสองกล่องสุดท้ายแล้ว
ดาบยี่สิบแปด กล่องสุดท้าย อุ้ย น้ำยาเกาะฟอร์ตไนท์เหรอเนี่ย
อ่า ไม่ได้ไม่มีชุดอะเขาไม่มีชุดเลยอะไม่มีสักชิ้นหนึ่งอะ
ว้าย ตายแล้ว ตายแล้ว จะสู้ได้อะเปล่า
จะมีไหมอะ
อะไรนะ ไม่มี ไม่มีให้หรอก คนกากไม่ให้หรอก
ได้
อันนี้ครับ
ได้ได้
อันนี้ครับ ได้นะทุกคน คนกากไม่ให้หรอกจริง
เราเอามาคราฟเองก็ได้เดี๋ยวดูของใครไป
แย่ แย่มวก
<laughs>
แย่มวก เอ้ย มันมี fake diamond ด้วยนี่นะ มา พร้อม
ขอกินยา
ไม่มียาให้กินอ่ะอันนี้ยาเกาะปะเนี่ย
ไม่มียา ตีไปแล้วมาเฮ้ยอันนี้ <unintelligible>
ทำไมมันกินสโลว์ขนาดนี้เนี่ย
อ้าอ้า
ไม่กินก็ได้วะ
อ้า โอ๊ย โอ้โฮ โคตรเก่ง โคตรเก่งดาบธรรมดาตีไม่ตายแน่
คุณรีบเข้าผมเข้าไม่ได้ ผมติดประตู อ๋อ เข้าได้แล้ว
ดาบธรรมดาไม่ได้ฆ่าได้
อันนี้ดาบสามสิบ
อ้า อะไรวะเนี่ย
เอ้า เอ้า ทำไมลอยอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ย
<laughs> โอเคลอย
มันคือปลาไอเล็กโทเวฟอะไรสักอย่าง
โอ้ยโอ้ยโอเคปลาอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บนะเนี่ย Salamander โอ้โห ใช้ดาบร้อยห้าสิบเอ็ดเราไม่ไหววะ
เจ ไหนอะ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เขาอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ไหว เธออยู่ไหน เธอก็ลงกลับมาสิ
ลงไม่ได้แล้ว เขาไปอยู่ที่ไหนไม่รู้ เขา ทีพีกลับมา
เออเออเออ โอเค โอเค โอ้ยนี่เขาใช้ดาบร้อยห้าสิบเอ็ดตียังไม่นั่นเลย โห ยังโหดอยู่เลยอะ ทำไมเราตีเหมือนติด
เออ <laughs>
slow slow อยู่นะเนี่ย เฮ้ย slime ติดไฟ <laughs> Salamander ติดไฟ
<chuckles>
สลามเดอร์ติดไฟ
นี่แหละนี่แหละ ตี ตีมัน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 
นี่แหละนี่แหละตีอยู่ ตีอยู่ตีอยู่
เออ
ตีอยู่ตีอยู่
เออมาดิโอ้โฮ เลือดไม่ลดอะ เลือดไม่ลดอะ
อืม เลือดก็ลดอยู่แต่ลดน้อยมากเลยอะ
นี่เจอเราตีไปไง เลือดลดเร็วกว่าเคนตีเยอะเลยอะโอ้โฮ
เออตีไป ตีไป เก่งมากเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ หนูตีอยู่ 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 หนูตีอยู่มันก็ไม่ค่อยเร็วเลยเนี่ย
โอ้โฮกว่าจะตาย ทำไม Salamander มันเก่งจังวะ
มันถึกไง โอ้โห เป็นน้อน เป็นน้อนตัวใหม่ใน Minecraft มันก็ต้องถึกนิดนึงอะเนาะ
เก่งกว่าพวกเทพอีกอะ โอ้โฮสุดยอดเลยอะ
โอ้โห โอ้โห ไม่หรอก พวกเทพเรา ลักกี้บล็อก ของดีไง อันนี้เรา ลักกี้บล็อก ไม่ดีสักเท่าไหร่ อ้าย นี่คืออะไรเนี่ย
เลือดมีกี่แถววะเนี่ย Salamander เพิ่งเลือดหายไปประมาณ หกเจ็ด แถวเองโอ๊ย
เยอะเยอะ บอกเลยว่าเยอะ ตีไปเรื่อยๆ
โอ๊ย
ตีไปเรื่อยๆ ตีไปเรื่อย
เหรอ โอ้โฮ ตีทีดวงหนึ่งอะ ตีหายทีละดวงอะโคตรช้า <chuckles>
ๆผมพยายามตีอยู่ ผมพยายามตีอยู่ โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เมาส์พังซื้อเมาส์ให้ใหม่ด้วยนะเคน
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
โอ๊ย เคนชุดแตก <laughs>
อย่า อุ้ย โอเค ชุดแตก
อา
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
อุ๊ยโหดจัด
ผมจะตาย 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 โอ๊ย ผมตาย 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 โอเค สู้ๆ
ตายเพราะเขาด้วยนะตีไปโดนอะ <laughs>
อะไรกันคะเนี่ย เธอตีเขาเหรอ โอเค
ใช่ เขาตี Salamander แล้วมันหันไปโดน เธอ เมื่อไหร่จะตายเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย เขาตี สโลว์ เหมือนกันแล้ว โอ๊ย ตีอย่างช้าเลย
เขาเขาสู้ไม่ได้อะน้องตียังดูเลย
อืม
โอ๊ย เขายอมแพ้ เขายอมแพ้ให้เธอคนเดียวรู้ไหม
โอ้ย
Salamander นายมันน่ารักเกินไปอะ
เออ
เราทำร้ายนายไม่ลงว่ะ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
เราทำร้ายนายไม่ลงว่ะ
โอ๊ยแล้วเลือดรีโคตรเร็วเลย
ยอมตายไหม
โอ๊ย
ยอมตายไหม
โอ๊ย
ยอมตายไหม
<laughs>
เอาจริงนะ ว้าย ชุดแตก
เออ
เหลือแค่รองเท้า
อา <laughs>
โอ๊ยไม่ได้โอ๊ยโอ๊ยน้อง น้องจะดุเกินไปนะน้อง
<unintelligible>
Salamander พี่ยอมแพ้
ตายห่าไปเพราะ Salamander
เออพี่ยอมแพ้
ตายห่าไป ตายห่าไป
พี่ยอมแพ้ โอ๊
ตายห่าไป
ย มาตายอะไรอ่ะโอ๊
ตายห่าไป
ย โอเคทุกคนเท่ากับวันนี้เราแพ้น้อง Salamander นะคะเพราะเราสู้ไม่ไหวจริงๆ
ใช
เราสู้ไม่ไหวจริงๆนะคะทุกคน
่ โคตรโหด
โหดจริ
<laughs> <chuckles>
ง <laughs> โอเคค่ะทุกคนถ้าน้องชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพี่ขวัญและก็พี่พีด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะทุกคน
บ๊ายบา
บ๊ายบุยบ๊ายบุย
ย บ๊ายบาย